ผม PMZTHUNDER และวันนี้นะผมจะมา พูดถึงว่า ผมมีความคิดยังไงเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องโบรูโตะนารูโตะ Next Generation ว่า ผมรู้สึกยังไงบ้างผมแบบเกลียดหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็อย่างที่หลายคนรู้กันว่าตอนนี้โบรูโตะมันออกภาคใหม่ไปแล้วมันเป็นมังงะนะชื่อว่าภาคโบรูโตะ Two Blue Vortex นะครับผมซึ่งให้เปรียบเทียบก็คงจะเหมือนนารูโตะชิปปุเดนนั่นแหละนะผมก็คือจะเป็นภาคโตที่ต่อจากเนื้อเรื่องหลักเลย ซึ่งผมก็เลยมาคิดได้ว่าเฮ้ยช่องเรามันยังไม่เคยทำคลิปพูดถึงโบรูโตะแบบจริงจังเลยนี่หว่าก็อยากจะมาจัดให้หน่อยนะครับผมโอเคเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับผมโบรูโตะไม่ใช่ดินารูโตะนารูโตะเนี่ยคืออนิเมะที่ผมชอบที่สุดแบบเบอร์หนึ่งตัวที่ไม่มีอะไรมาเทียบเคียงได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเรื่องไหนๆดาบพิฆาตอสูรจูจูสึMy Hero Black Clover อะไรก็ได้อะทุกเรื่องที่กูเคยดูมานะหรือแบบเรื่องที่กูไม่เคยดูมาก็ช่างอะนารูโตะคือหนึ่งอันดับหนึ่งในดวงใจผมเสมอไม่มีเรื่องไหนมาเทียบเคียงได้เลยนะครับผม และตัวละครนารูโตะอุซุมากินารูโตะนั่นแหละคือตัวละครที่ผมชอบที่สุดในบรรดาตัวละครทุกตัวในโลกเลยนะครับผมรวมทั้งฝั่งอเมริกาฝั่ง อะไรก็ช่างนะอนิเมะทุกเรื่องที่อยู่ในสารระบบของโลกเนี้ย นารูโตะคือที่หนึ่งเสมอนะครับผมทั้งตัวละครทั้งตัวอนิเมะเลย เพราะไอ้นั่นแหละผมเลยตามโบรูโตะต่อเพราะผมรักแล้วก็ชอบตัวละครนารูโตะจริงๆอยากจะรู้ story ว่ามันเป็นยังไงต่อนะผมในตอนที่มันเป็นโฮคาเงะแล้วอ่ะ ซึ่ง ความที่ผมชอบขนาดนี้เนี่ยเวลาถ้าผมเห็นฉากแบบนี้ก็คงจะแบบ นะ ทุกคนรู้แหละ ก็คือมันก็โดน nerf มาเนาะมัน เฮ้ยเอาเป็นว่าเริ่มกันเลยดีกว่านะผมเรามาแยกกันทีละหัวข้อกันดีกว่าเริ่มจากเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับผมเนื้อเรื่องของโบรูโตะเนี่ยมันจะต่อจากนารูโตะแล้วก็แบบทิ้งไทม์ไลน์กันประมาณ10กว่าปีนะครับผมก็คือไทม์ไลน์ระยะห่างระหว่างภาคพ่อกับภาคลูกเนี่ยห่างกันประมาณ10ปีนิดๆนะครับผมก็คือมาเปิดจักรวาลภาคลูกโบรูโตะมันเรียนอยู่แล้วไงและทีเนี้ย เนื้อเรื่องอะสำหรับผมมันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วมันแบบมันเดินเรื่องแบบอืดแล้วก็เชื่องช้ามากคือบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบอนิเมะที่เดินเรื่องอืดๆช้าๆนะแบบนารูโตะอ่ะแล้วก็ My Hero Black Clover เนี่ยที่มันค่อยๆแบบไล่สเกลไปทีละระดับทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยค่อยๆเล่าที่โน่นเป็นมายังไงนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มาปฏิปต่อกันเป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมชอบแต่โบรูโตะมันแบบ มัน เนื้อเรื่องมันอะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักแบบโอ้โห คือภาคเสริมภาคย่อยภาคแยกตอนและสาระมันมีเยอะมากนะครับผมเยอะจนชนิดที่ว่าเนื้อเรื่องหลักมึงแบบแทบจะไม่เหลือแล้วอะ และคือบอกเลยว่าตั้งแต่ตอนที่1ถึง60นี่คือแบบมีแต่น้ำอะโอ้โหโคตรน่าเบื่อจริงๆคือ คือตั้งแต่ตอนที่มันมีเรื่องของโมโมชิกิเข้ามาแล้วก็กลุ่มคาระเนี่ยมันเริ่มแบบพอดูน่าสนใจพอดูสนุกได้อยู่แต่แบบ ยังไงมันแบบชอบไปใน school life ซะเยอะอะแล้วแบบว่าตัวละครอื่นๆมันก็แบบไม่มีเสน่ห์อะมันเลยดูแบบน่าเบื่อแล้วแบบดูชวนง่วงมากอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ เขาพยายามดันตัวละครโบรูโตะเยอะเกินไปเยอะชนิดที่ว่าแบบว่า มึงไม่คิดมึงไม่รู้จะใส่บทอะไรเข้ามาแล้วเหรอวะ คือตัวละครอื่นๆเนี่ยถึงแม้จะมีการโชว์ว่าพวกนี้มันก็เด่นมันก็โหดนะเว้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเจอกับไอ้โบรูโตะแม่งคือกลบแบบราศีทุกตัวหมดเลยอ่ะ คือ โดยเฉพาะช่วงหลังๆในช่วงท้ายของภาคเด็กเนี่ยโอ้โหคือกระจายบทแย่มากอะแย่มากๆจริงๆอ่ะ คืออย่างภาคพ่อเนี่ยมันจะมีแบบกระจายบทให้ตัวละครอื่นใช่ไหมแบบอ่านนารูโตะเด่นก็จริง แต่ว่าสุดท้ายตัวละครอื่นจะมีความเด่นตามมานะผมอย่างเช่นชิกามารุหรือล็อกลีอาจารย์ไกซากุระซาสึเกะอะไรพวกนี้จะมาเด่นแบบตามมาแบบกระจายบทดีอะเกลี่ยบทดีอะว่าแบบว่าตัวละครอื่นๆก็มีความเก่งความเท่ของมันนะแต่ไม่ใช่กับไอ้โบรูโตะคือโบรูโตะเนี่ยคือแบบ ตัวอื่นเหมือนมันแบบเอามาเป็นช่วงคั่นเวลาเหมือนมันเอามาเป็นแบบช่วงพักอะแบบว่าไม่รู้จะใส่โบรูโตะให้มันทำอะไรดีเลยเอาตัวละครอื่นมาใส่แทนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือโบรูโตะมันเป็นพระเอกที่มันไม่สามารถดึงดูดตัวละครเรียกว่าไงอะเป็นพระเอกที่ไม่สามารถทำให้ผมอินได้เป็นพระเอกที่ไม่สามารถทำให้เราอาจจะช่วยได้อะนึกออกปะคืออย่างนารูโตะเนี่ยประวัติภูมิหลังมันก็คือแบบว่าแบบเป็นเด็กที่มีเก้าหางในตัวโดนชาวบ้านรังเกียจอยู่แบบเหงาหงอยใช่ปะไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรอย่างงี้เนาะแล้วแบบว่าอยากจะเป็นโฮคังเงะเราก็ได้ลุ้นว่าโอ้สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วแบบว่าการเดินทางของมันน่ะกว่าจะฝึกฝนกว่าจะเก่งกว่าจะเทพได้โอ้โหมึงผ่านอะไรมายากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินน่ะแต่ไอโบนี่คือมึงแบบ อะไรมึงแค่งอนพ่อมึงแค่เนี้ยเหรอคือมึงเกิดมามีทุกอย่างเลยอ่ะทั้งมีทั้งพ่อมีทั้งแม่ทั้งน้องทั้งเพื่อนแล้วก็แบบว่า มึงก็เก่งทั้งตั้งแล้วก็เทพตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ความเอาใจช่วยอะไรกับเกี่ยวกับมันเลยอ่ะนึกออกปะ และนิสัยเนี่ยคือแบบว่ามันก็งี่เง่าอ่ะงอแงอ่ะเด็กกระโปรงอ่ะง่ายๆอ่ะ แบบคือกูจะไปทางนี้ใช่ปะและกูจะไปโดยที่กูไม่สนเชี่ยอะไรเลยอ่ะและแน่นอนนะผมเมื่อพูดถึงบทขนาดนี้เนี่ย แน่นอนครับบทรุ่นพ่อเป็นยังไง เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม นั่นแหละเป็นตามนี้เลย ก็คือโดน nerf กากกากที่นี่ว่ากูไม่เคยเห็นแม่งมาก่อนเลยอ่ะ คือนารูโตะโอ้โหอะไรเนี่ยมึงมีทั้งเก้าหางมีทั้งพลังเซียนหูวิถีซาสึเกะมึงก็มีทั้งพลังเซียนหูวิถีมีทั้งเนตรสังสารและเนตรวงแหวนโอ้โหแต่มึงโดนอิจิกิตบกันอย่างกับขี้อ่ะ คือมันไม่สมเหตุสมผลเลยเว้ย คือแบบตอนที่มันสู้กับคางุยะหรือมาดาระเนี่ยมันยังสู้สูสียังพอตอบโต้ได้ใช่ปะแต่อิจิกิมึงมานี่คือแบบโอ้โหกูนึกว่าลูกเจี๊ยบ แบบว่าสู้แบบว่าสู้ไม่ได้เลยอ่ะแพ้ขาดลอยมากๆอ่ะทีนี้กูคิดว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันควรจะแบบแพ้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะมันไม่ควรจะเป็นกระสอบทรายขนาดนี้หรือเปล่าแล้วก็รุ่นพ่อรุ่นตัวอื่นนี่คือเราแทบไม่ได้เห็น screen time ของแม่งเลยอ่ะไอคิบะไอล็อกลีหรือแบบ อะไรพวก ตัวอื่นอ่ะโตจิหรือทุกตัว แม่งหมดหายหมดเลยเข้าใจว่ามันคือภาคลูกเว้ยแต่คือนึกออกป่ะคนที่มาตามภาคลูกต่อคือคนที่ติดตามจากภาคพ่อเพราะมันรักตัวพ่อมันไงพ่อแม่มันอ่ะแล้วคุณมาติดภาพจำมันรักมันชอบไง มึงควรจะแบบให้ screen time มันหน่อยให้มันได้โชว์ความเก๋าความเก่งของมันหน่อยไม่ใช่ว่ามึงจะโฟกัสแต่ภาคลูกแล้วมึงจะโฟกัสโดยที่มึงไม่สนใจพ่อเลยก็ไม่ใช่แม่งคือ โอ้โห และอย่างที่บอกไปว่าตอนไร้สาระมันเยอะมากเยอะชนิดที่ว่าแบบว่าเนื้อเรื่องหลักแทบไม่มีอ่ะ นั่นแหละคือส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตัวละครกันบ้างดีกว่าตัวละครมันเป็นยังไงโบรูโตะพระเอกของเรื่องเรา คือเป็นตัวละครพระเอกที่อย่างที่บอกไปแหละมันไม่ได้น่าเอาใจช่วยเท่าที่ควรนะครับผมแบบน่ารำคาญงี่เง่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เก่งไวด้วยนะครับผมแบบอสูรวงจักรเนี่ยไอ้มิเนโตะก็จะฝึกได้3 ปีนารูโตะฝึกเป็นเดือนไอ้มึงเนี่ยวันเดียวได้ไอ้ชิบหายถึงจะเป็นกระสุนวงจักรที่มันไม่สมบูรณ์ก็เถอะแต่แบบเฮ้ยนารูโตะเนี่ยกว่ามึงจะแค่ทำลูกโป่งแตกได้มึงใช้เวลาเป็นหลายวันหลายอาทิตย์เลยนะเว้ยมึงนี่แม่งแบบยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมึงแม่งได้เป็นลูกเล็กๆแล้วอะคือโอ้โหอะไรมันจะเทพเบอร์นั้นวะเรื่องซาราดะเนี่ยแป๊บเดียวพันปักษามึงฝึกได้แล้วไอชิบหาย เรื่องมิสกิยังเด็กเลยมึงโปรโมทเซียนได้แล้ว เออมันใช่เหรอมึงจะเก่งเร็วเข้าไปไหนเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือบทของตัวร้ายตัวร้ายนี่คือแบบ โอ้โหมันไม่มีความมีเสน่ห์เลยอ่ะคืออย่างแบบตัวร้ายในภาคเด็กอ่ะ มันยังแบบหลายๆตัวมีเสน่ห์มีความน่าดึงดูดอย่างซาบุสะเนี่ยโผล่แป๊บเดียวแต่ว่าราศีแม่งคือแบบ โอ้โหแบบน่าจดจำมันเลยแบบว่าตัวคนมันชอบตัวละครนี้มากๆไงแสงอุษาตัวร้ายทุกตัวมีเสน่ห์กันหมดมีในเรื่องของตัวเองทำให้คนดูสามารถชอบสามารถอินกับตัวร้ายตัวนี้ได้แต่โบรูโตะนี่คือแบบ โอ้โหตัวร้ายแต่ละตัวมึงนี่ตัวประกอบแบบ ประกอบไม่ว่าแต่ถ้าบทมันดีอะโอเคไปรอดแต่นี่คือประกอบไม่พอบทดันจืดชืดซะอีก คือตัวร้ายแต่ละตัวมันแบบอย่างเจ็ดดาบที่รุ่นใหม่เนี่ยไม่มีตัวไหนที่กูว่ามันมีเสน่ห์เลยอะแบบว่ามันดูขาดเสน่ห์ไร้เสน่ห์สุดๆเลยอะเหมือนมึงไปก๊อปวางพอร์ตของพ่อมึงแล้วเอามาใส่แค่นี้อะ ตัวร้ายสองตัวที่กูว่ามันยังพอโอเคยังพอรับได้ก็คือโมโมชิกิกับอิชิกิเท่านั้นอะเอาแถมโค้ดได้อีกตัวหนึ่งอะเอร่าด้วยอะสี่ตัวนี้คือสี่ตัวที่ผมว่ามันยังพอรับได้ยังพอโอเคอยู่นะครับผมแต่ตัวร้ายมันก็แบบว่ามันก็ไม่มีเสน่ห์เหมือนภาคก่อนๆอย่างเช่นอิชิกิเนี่ยมันเป็นบอสหลักของเรื่องเลยนะเว้ยโมชิกิก็เป็นบอสหลักของเรื่องอะแต่แบบว่า โอ้โหมึงไม่มีที่อะไรสู้แบบซาบุสะแม้แต่ซาบุสะมึงยังสู้ไม่ได้เลยความราศีของน่าจดจำความมีเสน่ห์เนี่ยมึงสู้ซาบุสะไม่ได้เลยแล้วก็ต้องเอาไปเทียบกับพวกมาดาระหรือโอบิโตะเลยมึงเนี่ยดูง่อยมากๆอ่ะไอพวกโค้ดพวกอะไรพวกเนี้ยแต่ถึงจะพูดมาขนาดนี้นะส่วนที่ชอบมันก็มีนะไม่ใช่ว่าจะแบบด่ายับอย่างเดียวอย่างเช่นตัวละครคาวากิเนี่ย บอกเลยว่านี่คือตัวละครที่แบกเรื่องมากๆนะครับผมเป็นตัวละครที่แบบว่าผมแบบเอาใจช่วยมันจริงๆอ่ะ กูมองว่ามันมึงสามารถเป็นพระเอกแทนไอโบรูโตะได้เลยอ่ะนอกจากนารูโตะที่มันจะเป็นตัวแบกเรื่องอีกตัวหนึ่งที่ผมจะคอยดูติดตามในเรื่องนะคาวากิเนี่ยจะเป็นตัวอีกตัวละครที่ผมมองว่าน่าสนใจภูมิหลังดีดีกว่าไอโบเยอะนะครับผม แล้วก็แบบว่ามีความสุขุมแล้วก็มีความเด็ดขาดในตัวกูรู้สึกว่านี่แหละมันคือคนที่จะเหมาะสมกับเป็นพระเอกมากกว่าไอเด็กเวรนี่ แล้วก็โดยรวมตัวละครอื่นผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะอย่างเช่นมิซึกิอย่างเงี้ยภูมิหลังก็ดีเป็นตัวละครที่แบบว่าแบบยังไงมีความแบบตลกหน้าตายอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอย่างเช่นตอนที่มันรับเลี้ยงแมวมาอะไรเงี้ยมันจะเอาเบอร์เกอร์ให้แมวแดก <laughs> แล้วก็แบบแมวมันอ่ะน่ารักดีซาลาดก็น่ารักตัวอื่นก็น่ารักนะผมอย่างเช่นไอ มันชื่ออะไรนะ ไอหัวม่วงที่มันเป็นหัวหน้าห้องอ่ะ มันชื่ออะไรซูมิเละสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็ไอตัวหนึ่งที่บ่นน้อยนะแต่ว่าน่ารักน่าสนใจอยู่อย่างคาเอะอย่างเงี้ยน่ารักดีมีความแบบว่าจิ้นกับคาวากิด้วยอ่ะกูจิ้นมันมากกว่าไอฮิมาวาริที่มึงจิ้นกันอีกอ่ะ แล้วพูดถึงฮิมาวารินะกูบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ อยากให้มีบทมากกว่านี้ คือมึงมีเหมือนไม่มีอ่ะ ถึงแม้ภาคทูบูว่าถึงมันจะมีการชงว่าฮิมาวาริเนี่ยเหมือนจะเป็นสถิตร่างคนใหม่ซึ่งอันนี้ผมคาดหวังไว้เลยนะว่ามันจะมีอะไรที่มันรองรับความสมเหตุสมผลนี้ได้คือ สถิตร่างตัวอื่นน่ะหรือรุ่นก่อนเนี่ยมันมีลูกอย่างเช่นมิโตะที่มันเป็นก้าวหางคนแรกเนี่ยมันก็มีลูกใช่ปะแต่ลูกมันอ่ะไม่ได้พลังสถิตร่างต่อจากมันไงมันไม่ได้ผนึกก้าวหางไว้ในตัวของลูกมันแต่ว่า ไอ้ฮิมาวาริมันดันมีไง ผมก็เลยคาดหวังว่ามึงควรจะมีเหตุผลรองรับเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่ว่า อยู่ๆมึงก็อยากให้มีก็มีอย่างนี้นะผมคาดหวังว่ามึงจะมีให้มันแบบสมเหตุสมผลหน่อยอะไรอย่างนี้ผมก็เลยคาดหวังว่าภาค True Blue Vortex เนี่ยจะสามารถแก้ไขในสิ่งที่ภาคเด็กสามารถทำไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีมึงก็มาเละๆอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ และผมก็หวังเลยกราบแล้วไหว้มึงยังงามแหละขอให้ไอ้ภาคโตเนี่ยมึงช่วยเพิ่มบทนารูโตะคาซาสึเกะของกูให้มันนิดนึงได้ไหมนิดนึงก็ได้ให้มันโชว์ความเก่งความเท่มันนอกจากไอ้บทบาริออนเนี่ยกูขอหน่อยเถอะ บทบาริออนนี่คือเป็นซีนในเรื่องที่กูรู้สึกว่าไอ้นารูโตะภาคโบเนี่ยมาดูเท่ที่สุดแล้วอ่ะ ตอนนั้นแม่งก็แบบกระสอบทรายดีๆนี่เองอ่ะ คือกูว่านะเพราะกูรักการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆเนี่ยกูอยากจะติดตามอยากให้มันแบบดีๆหน่อยอ่ะให้มันพีคเหมือนแบบภาคพ่อมันได้ไหม เอาพ่อมันกลับมาเอาคุณมาคืนให้พ่อมันให้มันระเบิดพลังโชว์เทพตอนจบกูขอแค่นี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแม่กูเจ็บคอชิบหายเลยเนี่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเรามีระบบ membership แล้วหรือว่าสมัครสมาชิกนั่นเอง ใครที่เป็นสมาชิกระดับสายฟ้าฟ้าหรือว่าขั้นที่แพงที่สุดเนี่ยจะมีชื่อแปะอยู่ทั้งต้นคลิปและท้ายคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ สมาชิกระดับสายฟ้าฟ้าจะมี เรียกว่าอะไรนะอภิสิทธิ์ในการโชว์ fan art ก่อนเพื่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกระดับสายฟ้าฟ้าเนี่ยส่ง fan art มาจะได้รับอภิสิทธิ์ในการโชว์ fan art ได้ก่อนใครเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมคิดเห็นยังไงกับโบรูโตะก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าแบบว่ารู้สึกชอบหรือไม่ชอบตรงไหนเกี่ยวกับโบรูโตะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ bye